อ่าสามสิบพอปรับลงนี่แม่งให้กูเลยนะมึง สวัสดีครับน้องๆเจอกับพี่แว่นอีกตามเคยนะก็ต่อกันเลยจากคลิปเมื่อวานนะคอนเทนต์ตีตุ่นทุนร้อยวันนี้พี่แว่นก็จะมาลองเล่นไก่กระโดดทุนหนึ่งร้อยดูนะ อืม เออเกมไก่กระโดดนี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันครับผม เดี๋ยวใส่เงินก่อน เอาเอาเศษเล่นดีกว่าร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าห้านะโอเค นะครับ ไม่ใช่ทุนร้อยแล้วเนี่ยทุนร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าห้า นะครับผม ส่วนเกมไก่กระโดดเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับมันจะเป็นเกมที่อ่าจะมีไก่อยู่ตัวนึงกระโดดให้ลงแท่นนะครับผมแล้วก็ ในแท่นมันจะมีวงกลมนะครับเป็นเอ่อเป็นเงินนะ เออกระโดดให้ลงแท่นวงกลมก็คือจะได้รับเงินแค่นั้นเองนะครับวิธีการเล่นไม่ยากก็อาศัยการกะแรงนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำ แล้วก็ดวงส่วนมากจะเป็นดวงเลยด้วยซ้ำนี่อยู่ตรงนี้เลยครับผม Happy Jump นะกดเข้าไป นะครับ อ่า ก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างนานนะครับพี่แว่นพอมีเกมตีตุ่นมาเนี่ยก็หลงแต่ตีตัวตุ่นอยู่นั่นนะ แต่ตอนนั้นมันได้ง่ายอยู่นะแต่ได้ยินว่าตอนเนี้ยมันเริ่มเล่นยากเดี๋ยวลองมาดูกัน ด้วยทุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าห้า นะ โอเคไหม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะมาโดดกันก่อนเลย มับเขาให้แต่ก่อนจะโดดต่อฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่แว่นด้วยอีอีเนี่ยมีการแทรกมาให้กด <laughs> ฝากนิดนึงครับเพื่อที่ให้พี่แว่นมีกำลังใจทำคลิปต่อไปมากระโดดกันต่อเลยมับ นะ เอ้ยเป็นไรวะเน็ต โอเค ไม่ได้โอเคนี่คือไม่ได้ นะครับสำหรับวิธีการเล่นไก่กระโดดก็ไม่ยากเลยครับผมน้องแค่กดคลิกตรงพื้นที่ว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าถ้าเป็นคอมนี่ใช้เมาส์นะ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในมือถือนี่ก็กดตรงพื้นที่ว่างแค่นั้นแหละกดจิ้มค้างไว้นะครับมันจะเป็นการ กะแรงนะครับผมอ่ายิ่งกดค้างนานยิ่งไปไกลนะครับผม พอปล่อยก็จะกระโดดแค่นี้เองครับเกมไก่กระโดดง่ายมากวิธีการเล่น อ่าแต่สำหรับน้องใหม่พี่แว่นจะแนะนำอยู่นิดนึงก็คือว่า เออเวลาเราโดดเนี่ยคือ ส่วนมากพี่แว่นลองทดลองแล้วคือมันถ้าถ้าถ้าจะเล็งให้มันโดดลงวงกลมเนี่ยอันนี้คือ มันพี่ว่ามันไม่เกี่ยวเลยมันโดดให้โดดเล็งให้ตายแม่งก็ไม่ลงครับผม น้องพยายามโดดให้แม่งลงแท่นให้ได้ก่อนนะครับถ้ามันจะได้มันจะมีจังหวะได้ของมันเอง นะครับผมเดี๋ยวลองดูไปดูไปเรื่อยๆยังไงเก้าสิบไม่ได้ ห้าสิบ ไม่ได้ครับ สามสิบเออแบบเนี้ยพอมันจะได้มันก็ได้ของมันเอง ยี่สิบเนี่ย เนี่ยความจริงเราได้กำไรสามสิบแล้วครับผม นะ เออแต่มาดูกันว่าว่าทุนถ้าร้อยเจ็ดสิบก็สัก สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะแล้วเราก็เลิกนะครับเป็นไปได้ไหม มาลองโดดออโต้ดูดีกว่าครับขี้เกียจกดแล้วเมื่อยนิ้ว นะให้ดูกันไปเลยครับว่ามันอ้าวเน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้ว อ่า นะครับปกติพี่แว่นก็ หลังๆมานี่เล่นเกมอะไรก็สายออโต้หมดอะนะครับผมยกเว้นเกมตีตุ่นนะเกมตีตุ่นพี่แว่นยังตีธรรมดาอยู่ครับ สามสิบ เนี่ยความจริงเราก็ได้เท่าไหร่ละหกสิบใช่ไหม อ่าร้อยเจ็ดสิบ อ่ารอดูไปรอดูไปสามสิบนะสองร้อยสิบเจ็ดบาท เออถ้าพูดอย่างนี้ความจริงเราเราอยากจะเลิกเราก็เลิกได้นะครับผมตอนเนี้ย ถ้าเราไม่โลภนะคือเอากำไรเอากำไรแค่ นิดหน่อยครับผม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่แว่นจะเตือนน้องตลอดนะครับที่ที่เข้ามาในช่องทางพี่แว่นเนี่ยคือ อืมเราอย่าไปโลภครับผม กำไรร้อยเจ็ดสิบเราได้มาห้าสิบก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วครับผมใช่ไหม นะครับ เพราะบางทีมันก็อะไรมันก็ไม่แน่นอนนึกออกไหมครับเพราะว่ามันก็คือการเสี่ยงโชคใช่ไหมล่ะ นะครับผม เออ ได้กำไรนิดหน่อยดีกว่าไม่ได้เลยครับผม คิดแบบนี้ครับ อ่าเพราะว่าอย่างมีน้องบางคนเงี้ยคือ ฝากเข้ามาหนึ่งร้อยเล่นได้ สองสามร้อยก็มีเนี่ยสี่สิบเข้าให้ นะครับ แต่ไอไอระยะไอระยะทางที่สมมุติว่าเรา ฝากมาร้อยหนึ่งเราได้ไปสามร้อยเงี้ยเราจะเอาห้าร้อยเงี้ยพอตอนที่มันจะถึงห้าร้อยเนี่ยมันไม่ได้ไง เออ แล้วมันก็ลดลงมาจนทุนเราหมดเลย <laughs> อ่าจากที่ตอนแรกจะได้กำไรสองร้อยนะนึกออกป่ะเพราะว่าฝากมาหนึ่งร้อย นะครับ อืมอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับผม นะพี่แว่นเตือนด้วยนะเป็นห่วงเป็นห่วงอีกสี่สิบเข้าให้ ยังไงได้อีกไหมไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเกมไก่กระโดดเนี่ย แต่ว่าเท่าที่เท่าที่ลองทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับเกมไก่กระโดดทั้งน้องอ่าที่เข้ามาสมัครเล่นแล้วก็อะไรเงี้ย เขาก็บอกบางทีกะแล้ว มันต้องลงสิพี่ <laughs> เออ พี่แว่นก็เข้าใจนะคือ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละบางครั้ง กูคิดว่ากูลงแน่ๆไอสัตว์แม่งไม่ลงอ่ะมึงคิดดูเลย แต่ถ้าอ่าได้แล้วแต่ถ้าถามถ้าถามพี่แว่นเนี่ยคือ มันก็ มันก็เป็นการสุ่มให้เรานั่นแหละครับผม ไม่เกี่ยวกับความแม่นความอะไรแล้วแหละตอนเนี้ยเท่าเท่าที่คิดดูนะ อืมไปเล่นตีตุ่นดีกว่า นะ ง่ายกว่าเยอะเลย มับ อ่าสามสิบพอปรับลงนี่แม่งให้กูเลยนะมึง อืม auto ต่อเลย เออถ้า auto ปุ๊บแล้วพี่แว่นจะมีเวลาคุยกับน้องๆหน่อยครับผมจะได้แนะนำอะไรได้ด้วย แต่นี่คือเล่นแบบ auto ไง นะครับ เนี่ยความจริงเราก็ถือว่าได้กำไรละสามสิบบาทเนี่ยเอาไปซื้อข้าวได้ ได้ประมาณ ยังไงอะ ได้จานหนึ่งอะ ไม่ได้แล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> จานละห้าสิบกว่าบาทแล้ว ดูดิ ดูดิว่าจะร่วงหรือจะรอด แต่ถ้าคนที่เล่นบ่อยครับที่เป็นที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเซียนเนาะ นะครับผมอย่างพี่แว่นนี่ก็ถือว่าเป็นระดับเอ่อเราไม่ใช่เซียนนะครับผมเราก็เป็นคนที่เล่น เล่นประจำงี้พูดอย่างนี้ดีกว่าฮะก็คือเราเราจะรู้ไงว่า มันมีจุดไหนที่เราจะได้หรือจุดไหนที่เราจะเสียนะครับ พี่แว่นถึงต้องเตือนตลอดครับผมว่าถ้าเราได้กำไรอ่ะ คือต่อให้มันได้กำไรห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าน้องได้กำไรละน้องก็ควรจะเลิกนะครับแล้วก็ถอน นะครับอันนี้พี่แว่นเตือนไว้ก่อน เตือนตลอดอะ แต่เข้าใจไงบางครั้ง เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูดูอีกทีเหลือแปดสิบแปด เออเอา ยังไงสี่สิบฮะ กลับมาร้อยสิบ โอ้นี่นี่นี่พี่แว่นคุยไปเรื่อยแป๊บเดียวเหลือแปดสิบแปดแล้วเหรอ โอ้ตายแบบนี้ เนี่ยถ้าถึงจังหวะแบบเนี้ยมันจะรู้สึกได้เลยครับว่าเสียแน่นอนนะครับ เหมือนกับตอนเมื่อกี้ที่ได้ประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะอันนั้นพี่แว่นก็รู้ว่าตรงนั้นอ่ะควรจะหยุดแล้วแหละ เออ มันจะมีคำว่า six sense ครับ six sense นะ สัมผัสมรณะเนี่ยตรงเนี้ยสัมผัสมรณะเริ่มมาเยือนแล้วครับผมตอนนี้ อืม เชื่อไหมอย่างเงี้ยยังไงก็เสียครับ เรียบร้อยแบบนี้ ก็เราไม่เฟกกันครับผมคือตามเนื้อผ้าครับตามความจริงก็แหละไก่กระโดดตอนนี้คือแบบพี่ว่าพี่แว่นว่าไปเล่นตีตุ่นดีกว่านกเอ้ยเนี่ยหกบาทละแปดบาทละอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยนะครับผมไม่เอาละไปตีตุ่นดีกว่าน้องเชื่อพี่นี่หกร้อยเลยเอาหมั่นเขี้ยวนะเดี๋ยวเอาทุนที่เล่นเมื่อกี้เกมไก่เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบกูกลับคืนมาหมดอะนะให้มันรู้ซะบ้างเข้าใจป่ะนะรถถังฝั่งทนสำหรับตีตุ่นนี่ไม่ค่อยกลัวเลยครับผมพี่แว่นเนี่ยนะมั่นหน้ามากว่างั้นเดี๋ยวรอโหลดแป๊บไอสัตว์เหลืออีกนิดเดียวก็ไม่โหลดให้กูหน่อยเลย ลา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 อืมอารมณ์ดีมาแล้วนะครับวันนี้ก็หกร้อยนะครับผมหกร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอ่อเอาคูณสิบเลยดีไหมเนี่ยมาคูณสิบเลยแล้วกันน้องเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเวลาห้าสิบสามสิบอันนี้คือแบบจะตีมั่วๆให้ดูเลยนะครับอันนี้คือไม่ตีทบนะวันนี้สามสิบเดี๋ยวนะเออตุนแว่นนี่ก็ตีได้นะแม่งบางดีอ่าโอเคสามสิบตุนหมวกดีกว่าโอ้ร้อยห้าสิบมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายตายเฮ้ยเฮียแล้วตังค์มันขึ้นได้ไงวะเฮ้ยเห็นป่ะแป๊บนะแป๊บนะเฮ้ยไอ้เฮียอันนี้แม่งงงจริงนะเมื่อกี้เห็นป่ะไอ้ที่ตีตุ่นหมวกเมื่อกี้ความจริงไอ้เฮียแม่งกูซัดรัวขนาดนั้นความจริงเมื่อกี้ไปสิบกว่าไม้นะต้องเสียไปประมาณร้อยกว่าบาทนะโอ้โหแต่ช่างแม่งเฮ้ยตอนนี้โอ้โหแล้วไงเนี่ยกูเหลือสองร้อยเจ็ดสิบสามสิบร้อยห้าสิบตอนนี้ไม่มีเวลามาสงสัยอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้อ่ามันขึ้นให้กูก็ดีแล้วล่ะตุนระเบิดตุนระเบิดเห็นไหมเป็นไงล่ะได้มาแล้วเจ็ดร้อยยี่ลองหน่อยแฟนอ่ะเอาห้าร้อยร้อยหนึ่งจบจบครับผมแบบนี้เห็นไหมง่ายๆนะครับเออปรับเบ็ดลงก่อนนะครับเพื่อให้คุยกับน้องๆอ่าตีเล่นไปก็เนี่ยระหว่างที่ตีนะอันนี้คือเราได้กำไรแล้วครับผมแล้วก็ตีเล่นได้ครับอ่าหกสิบโอเคเอ้ยแต่เมื่อกี้แม่งงงนะไอ้เหี้ยตุนหมวกน้องๆเห็นไหมอยู่ๆแม่งคือความจริงเมื่อกี้ยังไงวะเมื่อกี้เรียบเรียงไม่ถูกกันหกสิบมาตุนเกาะคือเมื่อกี้ความจริงเราเรามันต้องลดนะเมื่อกี้ มันเคยมีน้องมาบอกพี่แว่นอยู่ว่า บางทีแม่งมันก็เป็นอย่างเงี้ยคืออะไรเหมือนกับมันมันแหลกหรือมันดีเลย์หรือเปล่าหรือเป็นที่เน็ตพี่แว่น อ่ะแต่ยังไงก็ไม่รู้แหละมึงให้กำไรกูกูก็เอา <laughs> นะผมจริงเมื่อกี้ซัดรัวไปอย่างหนักเลยเมื่อกี้ ผมจริงต้องเสียไปประมาณร้อยกว่าแล้วไม่แล้วไม่เห็นมันแตกด้วยเมื่อกี้ แต่แต่ก็ช่างมันเถอะน้อง นะ ก็สิ่งที่อยากจะแนะนำครับผมก็อย่างที่บอกเลยคือเวลาเราเล่นแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้จักรู้จักพอนะครับรู้จักหยุดนะครับผม อ่า แค่นี้แหละถอนเงินเลย แต่สำหรับเกมไก่นี่ก็อย่างว่านะครับอย่าง <laughs> อย่างตามเนื้อผ้านะเมื่อกี้ก็ เออดูเอา ก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วแหละนะครับหรือว่าถ้าเล่นได้ก็เล่นได้อยู่แต่เอากำไรนิดนิดเดียวพอครับผม อ่าแต่ตุนนี่มั่นใจมากนะครับผมก็ เออ นะครับก็ฝากเตือนน้องๆด้วยนะครับผมว่าเวลาเล่นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะแล้วก็อย่าเอาตังค์ที่เราจะต้องเดือดร้อนมาเล่นนะเออนี่ไม่แนะนำเลยว่ะ นะครับผมเพราะว่า มันเป็นการเสี่ยงโชคนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่นะ นะครับ ส่วนวันนี้พี่แว่นก็ จะไปละก่อนไปเนี่ยก็ฝากน้องๆกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้ครับน้องจะได้ไม่พลาดนะครับส่วนวันนี้พี่แว่นไปก่อนนะครับบ๊ายบาย